สวัสดีครับ ผมณัฐพันธ์หมายพานิชนะครับเป็นผู้ที่คิดค้นศาสตร์ rubber band aura หรือว่าศาสตร์หนังยางอ่านดวงเนี่ยนะครับแม่เดี๋ยวเราจะมา ดูกันครับว่าเรื่องของหนังยางเนี่ยนะฮะจะสามารถมาใช้ดูดวงได้จริงหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมขอเกริ่นก่อนสักนิดนะครับว่าผมเนี่ยชอบที่จะดูดวงมาตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วครับศาสตร์ที่ผมได้เรียนรู้เนี่ยนะฮะก็จะมีตั้งแต่ศาสตร์ของการดูลายมือนะฮะหรือจะเป็นศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดตัวนะฮะไพ่ยิปซีไพ่พรหมยานจะเป็นการดูฮวงจุ้ยเยอะแยะมากมายครับแต่ผมก็รู้สึกครับว่าแหมมันมันมันยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในการดูดวงหรือว่าทำนายทายทักได้ดีพอเนี่ยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ น่าจะมีอะไรเป็นของตัวเองครับ ก็คิดแบบนี้มาเรื่อยครับจนหลังจากที่มีประสบการณ์ดูดวงมาเนี่ยนะฮะก็เป็นสิบปีอยู่ครับเริ่ม สังเกตพฤติกรรมของมนุษย์นะฮะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามีพลังอะไรบางอย่างที่จะ เราสามารถที่จะจับต้องพลังออกนั้นเนี่ยออกมาเป็นคำทำนายได้นะฮะผมผมจึงใช้เรียก ว่าเป็นพลังออร่าก็แล้วกันนะฮะซึ่งคนเราเนี่ยนะครับจะหยิบจับต้องวัตถุสิ่งไหนก็แล้วแต่เจ้าพลังงานออร่าเนี่ยนะฮะจะสื่อ ผ่านไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องหยิบจับสัมผัสเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะดึงพลังอยู่ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นคำทำนายได้
เคยดูดวงแบบพระอ่ะเวลาเรามีแบบของหายอะไรเงี้ยค่ะจะไปหาพระว่าเออจะของจะสูญไหมหรือว่าจะแบบว่าเจอไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม เขาจะใช้วันเดือนปีเกิดดูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วแล้วพี่เคยได้ยินว่ามีคนเขาใช้หนังยางดูดวงเนี่ยพี่เคยได้ยิน
ไม่ไม่เคยได้ยินเลยค่ะเนี่ยได้ยินครั้งแรก ก็ไม่ไม่เชื่อไม่มั่นใจเพราะว่าไม่เคยได้ยินอย่างเงี้ย
อืม
เคยได้ยินแต่ไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ยในโทรทัศน์หนังยางเนี่ยเหรอคะ
พี่ขอเป็น
ไม่เชื่อค่ะ
เราเคยได้ยินไหมฮะว่าดูอืมครับ ถึงหนังยางออร่าหรือว่า rubber band aura เนี่ยนะครับมีหลักการอยู่อย่างนี้ครับคือจะใช้หนังยางเป็นตัวสื่อ ผ่านพลังงานจากคุณแล้วผมก็เป็นคนที่จับได้ถึงสัญญาณนั้นแล้วก็ออกมาเป็นคำทำนายนะฮะจะบอกได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักหรือจะละเอียดลึกซึ้งลงไปอีกได้ในเรื่องของอดีตชาติก็ยังสามารถที่จะดูได้เลยทีเดียวนะครับแล้วตำแหน่งของ ผ้าผืนนี้นะครับก็จะมีความหมาย ยังซ่อนอยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับตาม ตำแหน่งและก็ตามความสำคัญของหนังยางที่คุณเลือกที่จะวางหรือว่าเสี่ยงทายลงไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายกันต่อครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งบนผืนผ้าและก็ยางครับ
ก็ดูดูบางครั้งถ้าดวงรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
ยิปซีหรือว่ายังไง
ดูดูไพ่ยิปซีค่ะ
อืม
ไม่เชื่อ
อืมแล้วเคยได้ยินไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
โอเค
ก็ ก็อาจถ้าเกิดมาให้ลองอาจจะลองแต่ว่าเชื่อไหมก็ต้องลองดูก่อน
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราจะต้องมาดูในเรื่องของผืนผ้าก่อนนะฮะว่าผืนผ้านี้มีอะไรบ้างนะคุณจะเห็นมีหลากหลายสีหลากหลายเฉดสีมากเลยทีเดียวครับแต่ละเฉดสีบอกถึงอารมณ์ของคุณยกตัวอย่างเช่นครับถ้าเป็นสีนี้เนี่ยนะครับเป็นสีชมพูหลายๆคนอาจจะนึกถึงความรักครับแต่ก็ยังสามารถที่จะสื่อถึงเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเขา ในทิศทางที่ดีก็ได้ด้วยส่วนสีน้ำเงินทึบๆเนี่ยนะคุณจะเห็นแล้วอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะมันหมายถึงความกังวลใจหรือว่าความที่ ข้องใจขับข้องใจหรือความไม่สบายใจอันนี้ก็สื่อถึงความรู้สึกหรืออารมณ์นั้นได้ครับส่วนตำแหน่งนี้คุณจะเห็นได้ว่ามีเขามีสองสีซ้อนกันฮะนั่นหมายถึงว่าเป็นการช่วยเหลือหรือว่าอุปถัมภ์ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือค้ำจุนของคุณหรือว่าอาจจะเป็นรักซ้อนก็สามารถที่จะถ่ายได้ครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับผ้านี้มีสีสันค่อนข้างที่จะฉูดฉาดนะฮะผมเลยจำเป็นนะต้องใช้ผ้าอีกหนึ่งผืน มากางไว้ฮะเพื่อที่จะได้โฟกัสถึงหนังยางเมื่อสักครู่นี้นะครับได้เกริ่นถึงตำแหน่งและสีต่างๆโดยคร่าวๆไปแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเช่นครับหนังยางตกอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ายางเส้นนี้นะฮะ เขาทับสีอะไรอยู่บ้าง นะแล้วตำแหน่งของสีนั้นความหมายของยางตรงนี้นะฮะก็จะอาจจะทายได้ครับว่า พื้นชะตาหรือพื้นดวงของคนคนนี้นะฮะเป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์นะฮะเป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่นหรือว่าช่วงนี้นะครับทำอะไรจะต้องระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับผู้ใหญ่ นะฮะเขาอาจจะมีปัญหาได้ยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นหนังยางถ้าอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าสีนี้กับสีนี้มันค่อนข้างแตกต่างกันนะเจ้าสีนี้จะอ่อนกว่าสีแดงถูกไหมครับแล้วมาอยู่ในตำแหน่ง เราถ้าเห็นซ้อนลงไปข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นว่าสีนี่คือสีของความไม่ไม่สบายใจกังวลใจนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เขากำลังไม่สบายใจหรือสิ่งที่เขากำลังกังวลใจอยู่เนี่ยตอนนี้ได้ถูก มันได้เบาบางลงไปแล้วหรือว่าเขาได้รู้สึกดีขึ้นแล้วนะฮะกับสิ่งที่ผ่านมานะบอกถึงที่ผ่านมาได้ว่าเขาเคยมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการงานถึงขั้นรุนแรงอาจจะถึง จะต้องออกจากงานก็ถ่ายได้นะฮะเพราะว่าตำแหน่งของยางเนี่ยนะฮะมันอยู่ห่างกันพอสมควรแล้วถ้าเกิดว่าตำแหน่งนี้อยู่ทับกันอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถอ่านได้ครับแล้วตำแหน่งสีเขียวเนี่ยนะฮะผมจะ ยกให้ทั้งสามเส้นนี้นะครับมีความหมายแตกต่างกันไปอันนี้ก็คืออดีตปัจจุบันอันนี้คือเรื่องของอนาคต นะฮะสีแดงอดีตสีเหลืองปัจจุบันสีเขียวอนาคตจะเห็นได้ว่า อดีตกับอนาคตเขาอยู่ใกล้กันแสดงว่าคนคนนี้ฮะเกิดที่ไหนก็ต้องอยู่ที่นั่นฮะคืออาจจะไม่ได้เดินทางไปไกลจากที่ตัวเองเกิดอาจจะอยู่จังหวัดเดิมนะฮะแล้วการงานของเขาเนี่ยนะเป็นไปได้ที่เขาจะมีผู้ใหญ่เกื้อหนุนอุปถัมภ์อยู่เพราะว่าถ้าเรามองลงไปด้านล่างแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตำแหน่งที่มันทับกันอยู่ซ้อนกันอยู่นั่นหมายถึงว่าอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวก็เป็นไปได้ นะฮะแค่หลังจากที่ผมได้อธิบายมาโดยคร่าวๆเนี่ยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหนังยางนี้จะสามารถที่จะใช้ดูดวงคนได้จริงหรือเปล่าแล้วแม่นหรือเปล่าเรามาติดตามกันครับ ครับพี่สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อออครับ
อ๋อพี่อ๋อครับพี่อ๋อทำงานอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชน
อืมปกติพี่อ๋อชอบดูดวงไหมครับ
ก็ น้อยมากฮะน้อยน้อยถือว่าน้อยมาก
งานเข้าแล้วเหรอ <laughs> แล้วแล้วพี่เคยรู้จักศาสตร์ rubber band aura หรือว่าหนังยางดูดวงนี้มาก่อนไหมฮะ
ก็เพิ่งได้ยินเนี่ยฮะก็เลยสนใจที่จะมาลองพิสูจน์ดูว่ามัน จะมาเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาเราได้ยังไง
ดวงได้ยังไงใช่ไหม นะฮะก็หลักการมีอยู่ว่าครับขอมือข้างถนัดของพี่อ๋อมาหนึ่งข้างฮะ นะทำไมว่าจะต้องเป็นข้างถนัดครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะใช้ พลังของพี่อ๋อเนี่ยนะฮะเราจะต้องใช้ข้างถนัดเพราะว่าจะเป็นมือที่ต้องหยิบจับใช้งานบ่อยเนี่ยมันจะมีพลังของเขาเนี่ยอยู่มากที่สุดที่มือข้างถนัดนะครับแล้วก็จะวางหนังยาง ไว้บนฝ่ามือของเขาเนี่ยนะฮะทีนี้พี่อ๋อกำนะ นะแล้วก็คว่ำมือลง เดี๋ยวแขนตึงนะฮะแล้วก็กะให้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของผ้า แล้วปล่อยฮะ อ่านะฮะเราจะเห็นได้ว่าตำแหน่งยางที่พี่อ๋อวางมาหรือว่าปล่อยมาแล้วเนี่ยนะก็คือยางได้ทำการวิเคราะห์หรือว่าอ่านพลัง ของพี่อ๋อแล้วออกมาบนผืนผ้าเนี่ยนะครับจะทายได้ว่าพื้นดวงของเขาเนี่ยนะเขาเกิดที่หนึ่งแต่จะต้องไปอยู่อีกที่หนึ่ง นะฮะทำให้เขาเขาจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางบ่อยๆตำแหน่งตรงนี้ฮะเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องงานของเขา นะจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างมากแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะน้อยลงแล้ว นะครับและค่อนข้างน้อยลงถึงขั้นที่ว่าจะดีเลยทีเดียวนะยังดูได้อีกครับถึงเรื่องของการที่เขาจะ มีสมาชิกครอบครัวใหม่เกิดขึ้น นะไม่ภายในปีนี้ก็ช่วงปีหน้าฮะเมื่อสักครู่นี้ผมดูให้พี่อ๋อไปในเรื่องของพื้นดวงและดวงชะตาของเขาที่ผ่านมา ปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นครับนะบางทีอาจจะมีคำถามบางคำถามอาจจะยังไม่ตรงใจเขาเท่าไหร่ครับก็เลยจะต้องมาถามกันอีกสักหนึ่งรอบครับ นะว่า ทิศทางในเรื่องต่างๆที่เขาอยากจะรู้เนี่ยนะครับจะไปในทางไหนบ้างนะหลักการมีอยู่อย่างนี้ฮะคือผมจะเป็นผู้ที่เสี่ยงทายยางเองนะแล้วจะให้ผู้ที่มารับคำทำนายเนี่ยนะฮะเป็นคนเลือกที่จะหยิบยางเส้นนั้นนะครับก็ พี่มีเรื่องที่อยากจะรู้บ้างไหมฮะ
ก็มีครับ
อืมนะเรื่องแรกที่อยากรู้เรื่องอะไรฮะ
เอาเป็นเรื่องการงานแล้วกันครับ
การงานนะครับ พี่อ๋อถามถึงเรื่องการงานเดี๋ยวผมจะเสี่ยงทายยางนะครับแล้วให้พี่เลือกหยิบยางมาให้ผมหนึ่งเส้น เข้าใจนะฮะการงานของพี่อ๋อจะเป็นยังไงครับพี่หยิบให้ผมหนึ่งเส้นฮะ จะเห็นได้ว่าการงานของพี่เนี่ยผมพูดตามตรงนะครับเส้นนี้อยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยพี่เป็นคนที่ผู้ใหญ่ในที่ทำงานค่อนข้างเอ็นดู นะฮะ คือจะที่ผ่านมาจะมีปัญหากับผู้ใหญ่แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใน เขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ ในสายงานเดียวกันจะมีปัญหาแต่อีกสายงานหนึ่งค่อนข้างที่จะเอ็นดูพี่มากแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยากจะดึงพี่ไปหรือว่าอยากจะช่วยเหลือพี่ในเกี่ยวกับเรื่องงานตำแหน่งนี้เขาบอกว่าจะมีผู้ใหญ่หนุนนำทำให้หน้าที่การงานของพี่ก้าวหน้าขึ้นภายในปีนี้
อนาคตข้างหน้านี้ครับการเรื่องทาง ด้านการเงินจะ
เป็นยังไงบ้างถูกไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นคำถามยอดฮิตฮะนะในเรื่องของการงานแล้วก็ต้องการเงินใช่ไหมฮะอืมเดี๋ยวหยิบมาให้ผมหนึ่งเส้นนะฮะ
เป็นยังไงบ้าง
โอเคตำแหน่งการเงินของพี่อ๋อเนี่ยนะครับ เส้นนี้บอกได้ถึงภาระที่ค่อนข้างมากจะเป็นค่าบ้านจะเป็นค่ารถต่างๆค่าสังคมต่างๆเนี่ยนะฮะเขามีพันธะตรงนี้แล้วยังจะมีเรื่องค่าเล่าเรียนของบุตรเรื่องของลูกเขาอีกเนี่ยนะฮะซึ่งนับวันเนี่ยมันจะมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่พี่เองก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ หาทางออกให้กับมันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะอนาคตอันใกล้ผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องไกลตัวนะฮะเรื่องใกล้ๆเร็วๆนี้นะครับมองว่าเดี๋ยวพี่จะมีเหตุที่ต้องสูญเสียเงินเงินก้อนเองเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนรถหรือว่า ซื้อรถหรือว่าจะต้องมีมีมีเหตุที่จะ ซื้อยานพาหนะ ไม่ซื้อใหม่เลยก็เอาคันเดิมไปเปลี่ยนมันก็เป็นเหตุที่ต้องเสียเงินก้อนขอถามความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะสำหรับศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ใหม่ นะฮะ มีความแปลกในตัวมันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะที่ผมดูมาทั้งหมดเนี่ยแหมมีความแม่นยำบ้างไหมฮะ
ก็มีครับก็สอดคล้องกับชีวิตจริง
อืมพี่กับผมรู้จักกันมาก่อนไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
นะแล้วให้ให้ให้คะแนนสักกี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหถือว่าเยอะครับผมต้องขอบคุณมากเลยทีเดียวครับ นะ นะครับก็หลายๆคนก็อาจจะรู้จักศาสตร์หนังยางออร่าหรือว่า rubber band aura มากขึ้นแล้วเนี่ยนะจากที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อที่ผ่านมาให้คุณได้ชมได้ดูกันแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยกับร้านเฟนแอนด์คอฟฟี่ครับนะแล้วก็สำหรับหลายๆคนครับที่อยากจะดูดวงหรือว่าให้ผมทำนายดวงให้เนี่ยนะครับก็เจอกันได้ครับที่ร้านเฟนคอฟฟี่เนี่ยนะครับอยู่ตรงถนนสี่แยกจันทอุดมนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่ามาจากทาง สี่แยกจันทอุดมก็ก่อนถึงปั๊มแก๊สอยู่ซ้ายมือนะหากันไม่ยากครับหรือเบอร์โทรส่วนตัวโทรมาก่อนก็ได้ครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก ครับแล้วก็ยังไงก็ต้องขอฝากครับสำหรับ ผลงานที่ผมยัง ติดตามผลงานของผมได้นะครับที่หนังสือพิมพ์พลังมหาชนนะครับประจำเดือนนะแล้วก็สถานีแอตยองเรดิโอ เก้าสิบเก้าจุดสองห้า ผมจะจัดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาครับนะก็ขอฝากไว้ด้วยครับอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าศาสตร์ทุกศาสตร์เนี่ยนะครับจะเป็นศาสตร์ไหนก็แล้วแต่ล้วนที่จะมีประวัติมาอย่างมาอย่างยาวนานจะเป็นไพ่ยิปซีก็มีประวัติมากว่าพันปีครับส่วนการดูดวงแบบจีนเนี่ยนะฮะมีประวัติมากว่า ห้าพัน ปีวันนี้ครับศาสตร์หนังยางออร่าหรือว่า rubber band aura อาจจะถือกำเนิดช้าไปสักนิดหนึ่งครับแต่ มั่นใจในศักยภาพที่จะดูดวงทำนายทายทักได้ไม่แพ้ศาสตร์อื่นๆในโลกนี้เลยทีเดียวครับฝากไว้ด้วยครับหรือติดต่อกับผมได้ทาง Facebook ที่ข้างล่างนี้นะครับวันนี้ สมควรแก่เวลาแล้วครับผมณัฐประคันหมายพนิษฐ์หรือว่าอาจารย์ณัฐออร่า rubber band ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ